ครับผม ต่อไปตัวแรก บรรยากาศ
啊，是不是？
นะโอเค
你五十块啊。
<laughs> ปั่นกิน สวัสดีครับผมวันนี้ พบกันอีกแล้วนะครับน้องกระทองมานาดีชาแนล วันนี้ออกมาตกปลาครับผม สภาพ ของหมายธรรมชาตินะครับเนาะ มากับลูกชายใหญ่ครับ เดี๋ยวจังใดก็มารอติดตามรับชมนะครับเนาะ ชมนะครับ หนึ่งตัวอยู่
很多啊。
ตัวอีกครับ นะครับของหมายธรรมชาติก็เป็นของแบบนี้นะครับนะ นะครับ
对了，人拢扭起来嘛。这大块根本拢袂爱
โอ้ โอ้ครับโอ้สองตัวนะครับโอ้
嗯，双高双高双高。
สองตัวนะครับมันมันครับ โอ้
啊，伊放开无啊？
โอ้ครับตอนนี้
大只大只，
โอ้ถูกอีกแล้วครับ โอ้
这样子啊，彼高着。对着我掉就对啊。
โอ้ตัวโอ้ นี่ครับทางนี้ได้แล้วครับ ครับทางนี้ได้นะครับ มันมันมัน นี่ตัวปลา
记录咧，
ตัวปลา
我你你话你要紧来咧，去玩呢？我娘个！这你娘！这这这这
โอ้ โอ้
哦哦哦哦哦！
โอ้ มาแล้วครับโอ้ตัวใหญ่ครับโอ้
干你我！哎
没有没有做线，อันนี้
哎哎哎，我起来。
เดี๋ยวตัวเส้นตัวเส้น โอ้是是是โอ้这这宝贝哦，
这个真的多啊。
<laughs> 这是这这，
彼时仔送你看是水啊。
是这这，
我我我花红什么鸟？
对啊。
啊，是啊。可以啊。
嗯，断掉吗？
有。
哎呀，没有绑啊，看，剪刀不是在那里，刚刚刚刚剪刀的。哦，
我喂起来无干啊，抬抬啊，食食落。
有办法吗？
要一个啊。
哦，出来，OK ครับ ตะคอนเบ็ดขาดโอ้ ต่อไปครับโอ้ ไปแล้วครับ
โอ้ยยูทูบเบอร์拢按呢？
นะครับยูทูบเบอร์ครับ
哟，拢欲搞无？
โอ้
有影。
จังเลย จังเลยจังเลย
呃，山顶。
树仔跤咧，讲树仔跤。
โอ้โห จังเลย
无无无。
จังเลยจังเลยจังเลย
好啊好啊好好。
แต่ตอนนี้นะครับนะ รุ่นนี้รุ่นกำลังถอดครับผม โอ้กินสองก็ขอได้ครับ แล้วขอเวลาปลดปล่อยมันนะครับนะ โอ้หลายเลย ทีละสองตัวครับ
啊，大只恁朋友欲来哦。
นะครับตอนนี้กำลังย้ายไม้กันนะครับเนาะ นะครับตอนผู้นำ <laughs> โอ้ ไม้เด็ดครับไม้เด็ดโอ้ เด็ด เด็ดอะไรวะครับ เคลียร์พื้นที่ครับ นี่ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ตัวเดียวโอเคแล้วมั้ย โยโยเย เปลี่ยนบรรยากาศครับผม ย้ายออกมาจากไม้คนครับ โอ้ นี่ครับ ดูสิอะไรก็ตัว โอ้ตัวตัวตัวเตี้ย โอ้ ตัวนี้ครับผมตัวนี้ มานะครับโอ้ มานะครับ
重金属。
我跟你讲，拿拿那个往这放鱼里嘛，不要。
我起来，
呃，
我两个起来，起转来。
我，那个，你那个给他先剪断不？啊，剪断那个不行，没有，你拿两个都拿起来，那个小的那个倒鱼进去啊，นะครับ。